สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพาเบิ่งมะม่วงกุ้ยเฟยนะครับ กุ้ยเฟยเป็นชื่อของสนมเอกฮ่องเต้นะครับ เป็นมะม่วงของไต้หวันครับ เป็นมะม่วงอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่กำลังมาแรง แล้วก็กำลังจะฮิตครับ เป็นของสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ คือมีลักษณะผลที่เวลาถึกแดดจะออกเป็นสีชมพู สีแดง สีส้มๆ นะครับ จะสวยงามนะครับ ถ้าตรงไหนบ่ถึกแดดก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ลักษณะลูกจะออกลูกเป็นพวงนะครับ พันธุ์นี้ครับ คือออกลูกดกนะครับ พันธุ์นี้ ถ้าติดดอกแล้วก็จะออกลูกเป็นพวงนะครับ ได้เด็ดออกนะครับ เพราะว่ามันลูกเกินนะครับ ต้นนี้อายุ 2 ปีนะครับ ปลูกด้วยกิ่งทาบนะครับ รสชาตินี้จะออกคล้ายๆ มะม่วงอกล่องของไทยนะครับ มีกลิ่นหอม หอมครับ พันธุ์นี้จะหอมมากเลยครับ แล้วก็รสชาติคล้ายๆ อกล่องของไทย แต่ว่าความหวานยังบ่ถึงอกล่องของไทยนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ เนื้อบ่มีเสี้ยนครับ พันธุ์นี้ครับ เวลาสุกจะออกเป็นสีส้มๆ สีแดงๆ นะครับ ถ้าลูกสุกนะครับ เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับ บ่มีกลิ่นขี้ไต้นะครับ มะม่วงไต้หวันหลายสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นขี้ไต้ แบบพวกแดงจักรพรรดินี้ ถ้าคนบ่มักกลิ่นขี้ไต้คือจะบ่กินไปเลยครับ แต่พันธุ์นี้บ่มีกลิ่นขี้ไต้ครับ หอมครับ ความหวานก็ถือว่ารสชาติดีนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อีกที่พันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกนะครับ ผลก็ส่ำๆ กับน้ำดอกไม้ของไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ด้วยครับ ขอบคุณครับผม